ดวงประจำวันที่ 11 มกราคม พุทธศักราช 2567 วันนี้เส้นทางชีวิตโดดเด่นมากนะครับ ไม่ว่าจะเรื่องของ The Sun โอกาสใหม่ๆ พลิกสถานการณ์ไม่ดีมีความรุ่งเรืองผ่านวิกฤต เส้นทางของจักรพรรดินี มั่นคงสมบูรณ์ร่ำรวยลงตัวดีเยี่ยม หรือไม่ก็ The World โอกาสใหม่ๆนะครับ รวมทั้ง Judgment เรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์บุญวาสนาส่งให้ท่านได้พบกับการเปลี่ยนแปลงโอกาสใหม่ๆ ได้รับพรวิเศษ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ ยังมี Tower ยังมี Hanged Man มีจุดเปลี่ยน มีจุดหักเห มีจุดที่ควรระวังอยู่ด้วยนะครับ ซึ่งจะเป็นดวงของพี่น้องที่เกิดในวันใดบ้าง มาดูกันได้ในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ ต่อจากนี้ไปจะเป็นการพยากรณ์ดวงรายวันประจำวันที่ 11 มกราคมพุทธศักราช 2567 พี่น้องที่สนใจในเรื่องของดวงแนวทางชีวิต รวมทั้งเรื่องของโชคลาภมาดูกันได้ในคลิปนี้ครับ เรามาเริ่มต้นจากดวงของคนที่เกิดในวันอาทิตย์กันนะครับ พี่น้องชาววันอาทิตย์วันนี้ดวงจะเป็นอย่างไรบ้าง เรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรค แนวทางชีวิต รวมทั้งเรื่องของโชคลาภโอกาสจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับสำหรับพี่น้องที่เกิดในวันอาทิตย์ครับ วันนี้มีข่าวดี ใครที่รอคอยข่าวอยู่นะครับ มีโอกาสจะสมหวังมีการแก้ไขปัญหาต่างๆ ได้ดีด้วย รวมทั้งปัญหาข้อผิดพลาดจากอดีต วันนี้ย้อนกลับมา แก้ไขได้ดูแลได้ผ่านอุปสรรคได้นะครับ ส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงพี่น้องที่เกิดในวันอาทิตย์นะครับ จะเป็นอย่างไรบ้าง เรามาเริ่มต้นกันครับ เรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่ 1สำหรับพี่น้องที่เกิดในวันอาทิตย์นะครับ เป็น Judgment เรื่องของโอกาสข่าวดี บรรยากาศใหม่ๆ สิ่งศักดิ์สิทธิ์บุญกุศล จะมีส่วนส่งให้ชาววันอาทิตย์วันนี้นะครับ ผ่านอุปสรรคได้รับความสำเร็จมีข่าวดีเกี่ยวกับการงานสำหรับคนที่รองานนะครับ จะได้งานทำไม่ว่างานประจำงานส่วนตัวงานฟรีแลนซ์นะครับ คือเริ่มต้นงานใหม่ได้เดินหน้าต่อไปสู่ความสำเร็จได้นะครับ รวมทั้งเรื่องของการเงินนะครับ พี่น้องชาววันอาทิตย์ก็จะมีข่าวที่ดีเกี่ยวกับการเงินเข้ามา รอเงินก็จะได้รับโอกาสนะครับ มีการแก้ไขปัญหาของการเงินได้ดีด้วย เช่นเดียวกันกับเรื่องของความรักนะครับ พี่น้องที่เกิดในวันอาทิตย์ครับวันนี้ความรักมาแรงด้วย แก้ปัญหาไม่เข้าใจกันได้ รอคอยความรักจะสมหวังพบคนที่ดี คนที่จริงใจ โอกาสความรักก็มาพร้อมนะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ บุญกุศลส่งให้ได้รับโอกาสที่ดีครับ ต่อมาครับมาดูส่วนที่2สำหรับพี่น้องที่เกิดในวันอาทิตย์นะครับเป็น6ถ้วย6ถ้วยคือโอกาสในการที่ท่านจะสามารถแก้ไขปัญหาจากอดีตได้นะครับการงานที่เคยผิดพลาดมีอุปสรรคมีเรื่องยุ่งๆหรือว่าไม่ก้าวหน้าวันนี้มีโอกาสใหม่นะครับในการที่จะเปลี่ยนแปลงอะไรที่ไม่ดีให้กลับมาดีได้งานก็จะมีเข้ามาตลอดนะครับทั้งงานเก่างานใหม่ดีขึ้น มีโอกาสที่ดีในเรื่องของการเงินด้วยบางคนที่ทำท่าว่าจะสูญเสียเงินก็ยังมีโอกาสได้กลับคืนมานะครับรับเงินแบบฟุกๆแบบมีโชคลาภเข้ามาด้วยนะครับ เช่นเดียวกันกับเรื่องความรักนะครับคนที่รอ คนรักรอความรัก ไม่ได้เจอกันนานๆวันนี้ก็มีโอกาสที่จะสมหวังนะครับจะได้รับข่าวดีๆเกี่ยวกับคนรักมีของฝากของที่ระลึกมาพร้อมนะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่3กันนะครับพี่น้องที่เกิดในวันอาทิตย์ครับเป็น เดอะฟูลนะครับเป็นการเดินทางการพักผ่อนหย่อนใจมีความสุขมีอิริยาบถที่มันมีความเพลิดเพลินเข้ามาไม่น้อยนะครับบางคนเดินทางพักผ่อนหย่อนใจออกต่างจังหวัดมีกิจกรรมเสริมเข้ามาตลอดครับ ต่อมาครับมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภวาสนาโอกาส แนวทางชีวิตสำหรับพี่น้องที่เกิดในวันอาทิตย์นะครับเป็น Justice นะครับเรื่องของการแก้ไขข้อผิดพลาดมีโอกาสดีนะครับทำสัญญาใหม่เจรจาตกลงการงานใหม่ได้เริ่มต้นงานใหม่ได้ดีโชคลาภสิ่งดีๆหมุนเข้ามานะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันอาทิตย์วันนี้ดวงคนมีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีๆแก้ไขปัญหาจากอดีตได้ไม่ว่าจะเรื่องของการงานการเงินความรักทิศทางแนวทางชีวิตดีขึ้นมีโอกาสใหม่เข้ามาทั้งเรื่องของการงานการเงินความรักแนวทางชีวิตโชคลาภนะครับพี่น้องที่เกิดในวันอาทิตย์ครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันจันทร์พี่น้องชาววันจันทร์วันนี้ดวงเป็นอย่างไรเรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคแนวทางชีวิตโชคลาภจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับพี่น้องที่เกิดในวัน จันทร์นะครับวันนี้นะครับต้องระวัง มีการเปลี่ยนแปลงมีเหตุการณ์มีสถานการณ์ที่เราไม่คาดคิดว่าจะเกิดขึ้นนะครับ ท่านต้องระวังและต้องผ่านจุดนี้แล้วท่านมีโอกาสที่จะ มีโอกาสทองพลิกสถานการณ์ที่ไม่ดีให้กลับมาดีได้นะครับคือระวังจุดที่เปลี่ยนจุดที่รุนแรงจุดที่ไม่น่าไว้วางใจ แล้วท่านก็จะมีโอกาสใหม่ครับ ส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงชาววัน จันทร์จะเป็นอย่างไรนะครับเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1นะครับเป็นแฮงแมนนะครับแฮงแมนคือจุดหักเหจุดเปลี่ยนแปลง ที่มาแรงมากสำหรับชาววันจันทร์ในวันนี้นะครับอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องการงานด้วยนะครับเปลี่ยนแปลงบรรยากาศของการทำงานกลับด้านชีวิต ได้นะครับ วันนี้ทำงานที่ตรงนี้พรุ่งนี้ย้ายอย่างกระทันหันเดินทางไปที่ใหม่เลยก็เป็นไปได้นะครับหรือไม่ก็จะเปลี่ยนแปลงที่อยู่ที่อาศัยอย่างรวดเร็วนะครับไม่ว่าจะมาในรูปแบบไหนอย่างไรนะครับ ก็ต้องระมัดระวัง ดำเนินชีวิตด้วยคำว่ารอบคอบ รับมือกับการเปลี่ยนแปลงด้วยสติไม่ประมาทนะครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่2นะครับเป็น5ถ้วยนะครับเป็นเรื่องของอารมณ์นะครับวันนี้ถ้าเจอเหตุการณ์เจอสถานการณ์บางอย่างเกิดขึ้นมาเราก็จะมักที่จะมีความรู้สึกไม่ดีเกิดขึ้นมานะครับผิดหวัง ไม่พอใจหงุดหงิดนั่นคือเรื่องของอารมณ์จิตใจเพราะฉะนั้นพี่น้องชาววันจันทร์วันนี้ต้องจิตใจเข้มแข็งมั่นคงหนักแน่น รับมือนะครับไม่ว่าจะในรูปแบบไหนอย่างไรก็ขอให้เข้าใจว่านั่นคือการเปลี่ยนแปลงรอโอกาสใหม่ๆบางสิ่งบางอย่างที่เกิดขึ้นมาอาจจะมีคุณค่าการเปลี่ยนแปลงนั้นอาจจะเป็นผลดีต่อตัวเราในอนาคตก็เป็นไปได้นะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่3นะครับพี่น้องที่เกิดในวันจันทร์ครับมาดูว่าเป็นอะไรมี Tower ตามมาด้วยนะครับนี่ก็คือเหตุการณ์สถานการณ์ที่มีการเปลี่ยนแปลงจุดหักมุมจุดหักเหจุดที่ไม่น่าเกิดขึ้นก็เกิดขึ้นได้นะครับเพราะฉะนั้นทั้ง Hanged Man ทั้ง Tower ทั้ง5ถ้วยนะครับเป็นการเปลี่ยนแปลงเป็นความรู้สึกเป็นอารมณ์ที่รับสถานการณ์การเปลี่ยนแปลงค่อนข้างจะยากนิดนึง ก็ฝากกันไว้เป็นแนวทางพี่น้องชาววันจันทร์วันนี้ต้องรอบคอบระมัดระวังนะครับ ต่อมาครับมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภโอกาสแนวทางชีวิตนะครับเราเจอสถานการณ์ที่ค่อนข้างจะมีปัญหารับมือได้อย่างไรเปลี่ยนแปลงได้หรือไม่มีโอกาสหรือไม่มาดูกันนะครับมี The World นะครับ The World คือการเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ที่ไม่ดีให้กลับมาดีได้นะครับแม้ว่าท่านจะเจอปัญหาวิกฤตเจอเรื่องที่ไม่ดีเจอความยุ่งยากลำบากใจนะครับแต่ว่าแนวทางดวง ชาววันจันทร์ยังมีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ไม่ดีให้กลับมาดีได้นะครับท่านจะฟื้นฟูกลับมาจากความตกต่ำความล้มเหลว ได้นะครับเพราะฉะนั้นยังมีโอกาสที่จะมีงานสดใสขึ้นมามีการเริ่มต้นงานใหม่ๆมีโอกาสใหม่ๆเข้ามามีความรุ่งเรืองเป็นฟ้าหลังฝนที่สว่างไสว นะครับนี่คือการงานก็จะดีขึ้นการเงินก็จะมีโอกาสสำหรับท่านที่เจอปัญหาการเงินที่ไม่ดีเราก็มีโอกาสที่จะฟื้นกลับมาได้นะครับมีรายรับมีรายได้มีการหมุนเวียนของการเงินเข้ามาตลอดความรักก็เช่นเดียวกันนะครับคนที่เจอปัญหาเรื่องของความรักไม่ตรงตัวขัดแย้งกันตรงนั้นตรงนี้ก็มีโอกาสในการที่จะพลิกสิ่งที่ไม่ดีให้กลับมาดีได้นะครับเพราะฉะนั้นดวงยังมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นนะครับแม้ว่าท่านจะเจออุปสรรคก็ตามครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันจันทร์ครับวันนี้ดวงค่อนข้างที่จะเปลี่ยนแปลงรุนแรงนะครับเพราะฉะนั้นควรที่จะดำเนินชีวิตด้วยความรอบคอบไม่ประมาทนะครับรับมือกับการเปลี่ยนแปลงทุกอย่างที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะมากน้อยขนาดไหนอย่างไรด้วยสตินะครับแล้วท่านก็จะพบทางออกใหม่ๆแก้ไขปัญหาได้เปลี่ยนแปลงอะไรที่ไม่ดีให้กลับมาดีได้การงานการเงินความรักจะโดดเด่นขึ้นมารวมทั้งมีโชคลาภมีชีวิตที่ดีขึ้นนะครับขอให้พบทางออกและก็หนักแน่นเปลี่ยนแปลงให้ได้นะครับพี่น้องที่เกิดในวันจันทร์ครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันอังคารนะครับพี่น้องชาววันอังคารเส้นทางดวงวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคแนวทางชีวิตโชคลาภโอกาสต่างๆจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับพี่น้องที่เกิดในวันอังคารนะครับวันนี้ก็เริ่มต้นด้วยบรรยากาศ สบายๆนะครับแม้ว่าท่านจะมีรายจ่ายค่อนข้างจะเยอะนะครับเรื่อง บริวารลูกหลานอารมณ์จิตใจค่อยๆเปลี่ยนแปลงแล้วก็จะดีขึ้นนะครับมีบรรยากาศใหม่ๆเข้ามาและที่สำคัญนะครับมีโอกาสที่จะได้บ้าน ที่ดินนะครับนี่คือสำคัญ รายละเอียดต่างๆของดวงชาววันอังคารจะเป็นอย่างไรเรามาดูกันนะครับเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1คือ5เหรียญนะครับ5เหรียญคือเรื่องของการเงินวันนี้มาดูที่รายจ่ายพี่น้องชาวอังคารครับรายจ่ายเยอะเป็นพิเศษนะครับวันนี้อาจจะรู้ตัวมาก่อนหรือว่าไม่รู้ตัว แต่ว่าพอถึงเวลาก็จำเป็นต้องใช้จ่ายเงินนะครับอันนี้จำนวนมากเป็นพิเศษ เพราะฉะนั้นคนที่มาดูคลิปนี้ก็ต้องระวังนิดนึงนะครับป้องกันไว้ก่อนบริหารเงินในกระเป๋าด้วยความรอบคอบนะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่2นะครับเป็น1ถ้วยนะครับบรรยากาศดีเริ่มดีขึ้นนะครับ รอบๆตัวการติดต่องานการเจรจาการพบปะกับผู้คนจะดีขึ้นรวมทั้งคิดจะทำอะไรก็ยังมี แนวโน้มที่จะได้รับผลเป็นที่น่าพอใจนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่ 3 กันนะครับเป็นเด็กถือไม้เท้านะครับเป็นบทบาทของหน้าที่ของชาววันอังคารนะครับวันนี้จะเด่น ในแง่ของการให้ความช่วยเหลือดูแลส่งเสริมคนที่เราต้องรับผิดชอบ ให้ พัฒนาต่อไปได้นะครับไม่ว่าท่านจะเป็นหัวหน้าเป็นเจ้านายเป็นผู้บริหารที่ต้องดูแลลูกน้องพนักงานท่านก็มีหน้าที่บทบาทวันนี้จะเด่นขึ้นหรือไม่ก็มีความจำเป็นที่จะต้องดูแลคนเหล่านั้นให้พัฒนาอาชีพการงานเติบโตต่อไปได้นะครับก็จะเป็นหนึ่งในบทบาทในหน้าที่การงานของท่านด้วยเช่นเดียวกันนะครับ คนเป็นครูบาอาจารย์ก็จะเป็นเรื่องของลูกศิษย์เข้ามาดูแลพัฒนาการการศึกษาการเรียนต่อยังไงก็ตามก็คืออนาคตที่ดีขึ้น พ่อแม่ก็เช่นเดียวกันนะครับมีแนวโน้มที่จะต้องดูแลลูกหลานให้เติบโตต่อไปในเส้นทางที่ถูกต้องครับ ต่อมาเป็นเรื่องของโชคลาภและโอกาสแนวทางชีวิตสำหรับพี่น้องที่เกิดในวันอังคารนะครับเป็น 8 ไม้เท้านะครับโอกาสดีนะครับโอกาสดีในเรื่องของการที่ท่านจะได้รับอสังหาริมทรัพย์ปีโชคลาภปีการที่จะได้รับความสำเร็จนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของบ้านเรื่องที่ดินหรือไม่ก็ขยายงานสร้างงานสร้างโอกาสใหม่ๆให้รุ่งเรืองต่อไปได้ครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันอังคารนะครับวันนี้ดวงของคนมีโอกาสที่จะพัฒนาตัวเองไม่ว่าจะเรื่องของการงานเรื่องของการเงินเรื่องของอารมณ์จิตใจบรรยากาศรอบๆตัวยังดีนะครับมีความสำเร็จรอคอยอยู่ข้างหน้าแต่ว่าแม้ว่าจะมีรายจ่ายค่อนข้างจะเยอะก็ต้องระมัดระวังตรงจุดนี้ด้วยนะครับส่วนโอกาสที่ดีเรื่องของอสังหาริมทรัพย์โดดเด่นขึ้นมาเรื่องของการขยายงานสร้างอาชีพใหม่ๆเติบโตขึ้นพัฒนามากขึ้นและเรื่องของโอกาสที่จะได้ บ้านได้ที่ดินก็ถือว่าเป็นเส้นทางของโชคลาภโอกาสที่น่าพอใจครับพี่น้องที่เกิดในวันอังคารครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันพุธ พี่น้องชาววันพุธวันนี้ดวงจะเป็นอย่างไรการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคแนวทางชีวิตโชคลาภจะเป็นอย่างไร มาดูกันนะครับ สำหรับชาววันพุธนะครับวันนี้ถึงเวลาเปลี่ยนที่จะ มีโอกาส มีเรื่องราวที่ดีมีบรรยากาศใหม่ๆเข้ามาเป็นการเริ่มต้นหรือไม่ก็สานต่อสิ่งที่ดีๆให้มีความสำเร็จนะครับ ส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงจะเป็นอย่างไรเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1คือสตาร์นะครับ สตาร์คือโอกาสที่จะได้พลิกแพลงเปลี่ยนแปลงชีวิตเดินหน้าต่อไปสู่อนาคตที่ดีขึ้นกว่าเดิมได้การงานก็จะดีขึ้นใครที่รอคอยงานอยู่จะมีโอกาสได้รับงานไม่ว่างานประจำงานส่วนตัวการสร้างอาชีพใหม่ๆก็จะได้รับผลที่น่าพอใจนะครับการเงินก็เริ่มดีขึ้นมีโอกาสใหม่ๆเข้ามามีเงินหมุนเวียนเข้ามาให้จับจ่ายใช้สอยได้รับเงิน เรื่องความรักก็มีโอกาสที่จะสมหวังบางคนรอคอยความรักมานานๆวันนี้นะครับเริ่มมีท่าทีมีโอกาสใหม่ๆที่จะสมหวังนะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่2เป็นอัศวินถ้วยนะครับการรอคอยนะครับบางคนก็รอคอยสิ่งที่ต้องการมานานพอสมควรนะครับเหมือนชีวิตมันหยุดนิ่งอยู่กับที่ไม่มีอะไรเคลื่อนไหวเลยนะครับนั่นคือจังหวะวงจรชีวิตที่เราเจอปัญหาหรือว่าช่วงเวลาที่ดวงเราไม่เคลื่อนไหวเท่าที่ควรนะครับแต่วันนี้นะครับการรอคอยของท่านก็เริ่มมีผลเป็นที่น่าพอใจนะครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่3กันนะครับพี่น้องที่เกิดในวันพุธครับเป็น4ไม้เท้าโอกาสของการงานการเงินความรักเริ่มมาคนที่รอคอยงานก็จะได้งานทำไม่ว่างานประจำงานส่วนตัวงานฟรีแลนซ์สมัครงานไว้สัมภาษณ์งาน มีโอกาสที่จะได้รับผลหรือไม่ก็ต้องการเรียนต่อก็จะได้รับโอกาสเช่นเดียวกันนะครับ เรื่องของรายได้การเงินจะดีขึ้นมีแนวโน้มที่จะมีเงินหมุนเวียนเข้ามาให้จับจ่ายใช้สอย ความรักก็จะดีมีโอกาสใหม่ๆสำหรับความรักคนที่รอคอยความรักก็จะสมหวังนะครับ ต่อมามาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภวาสนาโอกาสหรือว่าแนวทางชีวิตสำหรับพี่น้องที่เกิดในวันพุธนะครับเป็น3ถ้วยนะครับวันนี้โอกาสดีเยี่ยมสมหวังในสิ่งที่รอคอยมีโชคลาภมีสิ่งที่ดีๆเกิดขึ้นครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันพุธวันนี้ดวงคนมีโอกาสที่จะสมหวังในสิ่งที่รอคอยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานการเงินความรัก ผ่านอุปสรรคได้แล้วก็เริ่มต้นใหม่ได้การงานจะดีขึ้นมีงานเข้ามาไม่ว่างานประจำงานส่วนตัวงานฟรีแลนซ์การเงินมีเงินเคลื่อนไหวหมุนเวียนจับจ่ายใช้สอยคล่องมือมีเงินเข้ามาตลอดความรักก็จะเข้าใจซึ่งกันและกันคนที่รอความรักจะสมหวังได้นอกจากนี้โชคดีโอกาสดีๆจะหมุนเข้ามานะครับพี่น้องที่เกิดในวันพุธครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีพี่น้องชาววันพฤหัสบดีวันนี้ดวงจะเป็นอย่างไรเรื่องการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคแนวทางชีวิตโชคลาภ เป็นอย่างไรมาดูกันครับ สำหรับพี่น้องที่เกิดในวันพฤหัสบดีนะครับวันนี้ จะมีบรรยากาศที่มีความสนุกสนานมีคนร่วมงานหรือไม่ก็มีงานที่ทำงานกันเป็นกลุ่มเป็นคณะ มีความสุขมีความสมหวังนะครับแต่อย่างไรก็ตามก็ยังมีบางจุดที่ควรระวังนะครับส่วนรายละเอียดมีอะไรบ้างเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1นะครับมาดูตรงปัญหาก่อนนะครับพี่น้องชาววันพฤหัสบดี มีเดทนะครับนั่นคือปัญหาสุขภาพในการเปลี่ยนแปลงในเรื่องนี้นะครับก็ต้องดูแลนะครับบางคนก็อาจจะหมายถึงการเปลี่ยนแปลงเรื่องของการงานด้วยมีการเดินทางมีการย้ายงานเปลี่ยนแปลงที่ทำงานด้วยนี่คือเรื่องของการเปลี่ยนแปลงและก็ฝากไว้ดูแลสุขภาพด้วยนะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่2เป็นเด็กถือถ้วยนะครับเป็นบรรยากาศที่ต้องเจอคนเยอะๆเป็นความสุขมีคนร่วมงานมีการทำงานเป็นหมู่เป็นคณะเป็นโลกทัศน์ที่มันเปิดกว้างขึ้นมามีความสุขมีความร่าเริงมีความสดใสมีงานเลี้ยงมีกิจกรรมที่คนร่วมงานกันมากเป็นพิเศษนะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่3สำหรับพี่น้องชาววันพฤหัสบดีนะครับเป็น2เหรียญนะครับเรื่องของการเงินวันนี้นะครับมีทั้งรายรับและรายจ่าย มีความจำเป็นที่ต้องดูแลบริหารการเงินมากเป็นพิเศษนะครับเพราะว่าอาจจะมีรายจ่ายแบบมาแบบไม่รู้ตัวด้วยก็เป็นไปได้นะครับ ต่อมาครับมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภวาสนาโอกาสหรือว่าแนวทางชีวิตสำหรับพี่น้องที่เกิดในวันพฤหัสบดีเป็น9ถ้วยนะครับวันนี้มีบรรยากาศของความสุข มีคนร่วมงานมีกิจกรรมที่ต้องเจอคนเยอะๆกินหรูอยู่สบายนะครับอันนี้เป็นเรื่องของความสมบูรณ์ความมั่งคั่งแล้วก็ความมั่นคงความสนุกสนานเป็นบรรยากาศที่ดีครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีนะครับประการที่1คือระมัดระวังปัญหาสุขภาพนะครับไม่ว่าจะในรูปแบบไหนอย่างไรดูแลสุขภาพไว้ก่อนส่วนการเปลี่ยนแปลงนั้นบางคนย้ายงานย้ายที่อยู่ย้ายที่อาศัยในช่วงเวลานี้แต่จะมีกิจกรรมดีๆกิจกรรมที่มีคนเข้ามาร่วมงานกันเยอะและก็จะประสบผลสำเร็จนะครับงานเลี้ยงงานสังสรรค์นู่นนี่นั่นต่างๆดีขึ้นนะครับลูกน้องลูกหลานบริวารเติมเต็มเข้ามาตลอดนะครับเรื่องของรายจ่ายวันนี้ จะมีทั้งรายรับและรายจ่ายอาจจะมีรายจ่ายแบบไม่รู้ตัวอยู่ด้วยนะครับแต่บรรยากาศดีนะครับมีความเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นโชคลาภโอกาสความสำเร็จความบริบูรณ์ความสมหวังก็จะตามมานะครับพี่น้องที่เกิดในวันพฤหัสบดีครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันศุกร์นะครับพี่น้องชาววันศุกร์เส้นทางดวงวันนี้จะเป็นอย่างไรเรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคแนวทางชีวิตโชคลาภโอกาสจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับชาววัน ศุกร์นะครับวันนี้จุดหมายปลายทางยิ่งใหญ่สมบูรณ์มากมีเส้นทางของเดอะซัน เส้นทางของจักรพรรดินีนะครับนี่คือความเปลี่ยนที่ก้าวไปสู่ความสำเร็จก้าวไปสู่ความมั่นคงโดดเด่นมากนะครับส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงจะเป็นอย่างไรเรามาดูกันครับ เรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1นะครับพี่น้องชาววันศุกร์ครับเป็น ราชินีถ้วยนะครับงานดีการเงินดีเยี่ยมปัจจัยภายนอกสมบูรณ์มั่นคงดีมากนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของวัตถุสิ่งของ ทรัพย์สินรายได้มั่นคงการงานชื่อเสียงความสำเร็จต่างๆตามมาในช่วงนี้นะครับแต่ว่าบางคนอาจจะกำลังรอในสิ่งที่จะมาเติมเต็มภายในจิตใจนะครับพี่น้องที่เกิดในวันศุกร์ครับ ต่อมานะครับมาดูส่วนที่2นะครับพี่น้องที่เกิดในวันศุกร์เป็น9ไม้เท้าเรื่องของการงานวันนี้เยอะไม่ว่างานประจำงานส่วนตัวงานฟรีแลนซ์ต้องดูแลดีๆต้องบริหารเวลาแล้วก็ไม่ลืมที่จะดูแลสุขภาพนะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่3กันนะครับเป็นจักรพรรดินี ชีวิตจะมี ความสมบูรณ์ความมั่นคงดีเยี่ยมการงานการติดต่องานประสบความสำเร็จ ทรัพย์สินรายได้มั่นคงรับเงินจำนวนมากๆด้วยแบบมีความสุขมากในการที่จะนับเงินเพลินๆนะครับสุภาพสตรีชาววันศุกร์เด่น ในเรื่องของรายได้การเงินความมั่นคงและความรักดีมากนะครับวันนี้ประสบความมั่นคงไว้วางใจและก็ได้รับเกียรติได้รับเงินรับทรัพย์ทุกอย่างดีเยี่ยมนะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภโอกาสแนวทางชีวิตสำหรับพี่น้องที่เกิดในวันศุกร์นะครับเป็นเดอะซัน เป็นเส้นทางของความรุ่งเรืองโชคก้อนใหญ่โอกาสดีๆกำลังจะหมุนเข้ามาทำให้ชีวิตเปลี่ยนแปลงได้พลิกชีวิตได้นะครับโดดเด่นมั่นคงเป็นพิเศษนะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวัน ศุกร์นะครับวันนี้ดวงของคนมีความสำเร็จมีโอกาสใหม่ๆทั้งการงานการเงินความรักไม่ว่าจะเจอปัญหาบางอย่างเหน็ดเหนื่อยอ่อนล้าหรือไม่ก็มีความปรารถนามีความต้องการที่จะเติมเต็มเข้ามาท่านมีโอกาสที่จะได้รับความสมหวังนะครับการงานจะดีขึ้นมากๆมีความรุ่งเรืองผ่านอุปสรรคได้การเงินรับเงินดีมากๆนะครับรับทรัพย์จำนวนมากมายรับเงินจำนวนใหญ่ๆก้อนโตๆมีความมั่นคงมั่งคั่งร่ำรวยความรักสมบูรณ์แบบวันนี้นะครับชีวิตดีขึ้นเปลี่ยนแปลงมากมายทีเดียวนะครับรวมทั้งโชคลาภก็จะเข้ามาตลอดนะครับพี่น้องที่เกิดในวันศุกร์ครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันเสาร์พี่น้องชาววันเสาร์วันนี้ดวงจะเป็นอย่างไรการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคแนวทางชีวิตโชคลาภจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับชาววันเสาร์นะครับวันนี้การติดต่อการสื่อสารการเจรจาตกลงรวดเร็วขึ้นนะครับตัดสินใจให้ดี มั่นคงทางด้านจิตใจแล้วท่านก็จะมีโอกาสได้รับความสมหวังครับ ส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันเสาร์จะมีอย่างไรเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1คือ1ดาบเรื่องของพลังอำนาจสติปัญญาความรู้ความสามารถเป็น ส่วนสำคัญ ในการที่จะทำให้ชาววันเสาร์ มีทิศทางชีวิตที่ดีขึ้นมีเป้าหมายชัดเจนและก็สร้างโอกาสได้ผ่านอุปสรรคได้จะประสบความสำเร็จได้นะครับนี่คือจุดเปลี่ยนที่น่าจับตามองครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่ 2นะครับเป็น2ดาบนะครับ2ดาบคือการติดต่อการสื่อสารการตกลงที่จะรวดเร็วขึ้นไม่ว่าท่านจะอยู่ที่ไหนก็ตามนะครับท่านจะมีสัญญาการเจรจาการตกลงสัญญาใหม่ๆเกิดขึ้นมาได้การค้าขายผ่านโลกออนไลน์ก็รวดเร็วขึ้นเช่นเดียวกันนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับท่านต้องทำด้วยความรอบคอบระมัดระวังเพราะว่า ความประมาท ไม่ละเอียดไม่ระมัดระวังก็อาจจะส่งผลกระทบได้เกิดความเสียหายได้นะครับอันนี้ก็เป็นแนวทางชีวิตสำคัญนะครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่3กันนะครับเป็นเด็กถือเหรียญเป็นเรื่องของการเงินกิจกรรมการร่วมมือกันลูกน้องบริวารลูกหลานจะส่งผลให้เกิดความมั่นคงขึ้นมีชีวิตที่เติมเต็มเข้ามามีความสุขได้นะครับ ต่อมาไปดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภวาสนาโอกาสหรือว่าแนวทางชีวิตสำหรับพี่น้องที่เกิดในวัน เสาร์นะครับมาดูว่าเป็นอะไรครับเป็น2ถ้วยนะครับเรื่องของโอกาสโชคลาภสมหวังในสิ่งที่ปรารถนารอคอยและมีความรักเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยคือโชคลาภโอกาสดีๆมาพร้อมกับคำว่าความรักความเข้าใจที่มีต่อกันครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันเสาร์นะครับวันนี้ดวงของการตัดสินใจมุ่งมั่นก้าวหน้ามีเป้าหมายชัดเจนขึ้นมีโอกาสที่จะผ่านอุปสรรคแล้วก็ลงมือทำได้รับความสำเร็จการติดต่อการสื่อสารการเจรจาก็จะรวดเร็วขึ้นไม่ว่าท่านจะอยู่ที่ไหนในการติดต่อตัวต่อตัวหรือว่าผ่านโลกออนไลน์ได้ดีรวดเร็วนะครับแต่ว่าต้องทำด้วยความระมัดระวังรอบคอบอย่าใจร้อนไม่ประมาทนะครับนั่นคือแนวทางที่จะดีขึ้นมีความสำเร็จมีงานเลี้ยงมีกิจกรรมมีความบันเทิงมีความสนุกสนานเปลี่ยนแปลงชีวิตไปสู่จุดที่ดีขึ้นรวมทั้งโอกาสใหม่ๆความสดใสความสมหวังความมั่นคงก็จะมาพร้อมกับคำว่าความรักนะครับพี่น้องที่เกิดในวันเสาร์ครับ เอาละครับหมอฮักก็พยากรณ์ดวงของพี่น้องมาครบทุกวันแล้วนะครับเรื่องของการงานการเงินความรักโอกาสแนวทางชีวิตโชคลาภนะครับพี่น้องที่เข้ามาดูขอให้ใช้วิจารณญาณในการดูควบคู่กันไปด้วยขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูและยังช่วยกรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอฮักนะครับเอาละครับวันนี้ลาไปก่อนขอให้ทุกท่านจงได้รับแต่สิ่งที่ดีๆประสบแต่ความสุขความสมหวังความมั่นคงความร่ำรวยกันทุกท่านทุกคนนะครับสวัสดีครับ